สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมากินบักม่วงสู่พี่น้องเบิ่ง เอฟซีเพิ่นฝากมานะ เพิ่นบอกว่ากินบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งแหน่ กินเป็นตาแซ่บแท้เพิ่นว่า กินแต่ขนมหวานเลยเด้อ ระวังสิอ้วนเพิ่นว่า พี่น้อง สิบอกว่าบักม่วงน้อย คิดอยากมาโดนแล้ว อันนี้คือบักม่วงน้อยของปีนี้นะพี่น้องเนาะ เบิ่งติล่ะ แจ่วข้นๆ ใส่เครื่องแน่นๆ เลยพี่น้อง พาด อากาศร้อนๆ แนวนี้ ได้กินของส้มมันก็สิสุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้อง พาด มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ปาด หอม หอมแจ่วกะปิปลาแดก อื้อหือ ตาซื่นเลยพี่น้อง แต่ว่าแจ่วกะปินี่แซ่บบักคักหนึ่ง แจ่วกะปิเคี่ยวใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง เคี่ยวอย่างดีพุ้นน่ะ ข้นๆ กินกับบักม่วงน้อยมันสุดยอดเท่านั้นพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน หอมกะปิ หอมบักม่วงพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่ากินคำใดก็แซ่บคำนั้น คุ้ยแจ่วได้หลายเยิ้มๆ แล้วนี่พี่น้อง แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บักม่วงน้อยก็เริ่มออกแล้ว เมือบ้านขอนแก่นมื้ออื่นนี่แหละ สิไปหาแนวกินแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ปาด แจ่วกะปิถ้วยนี้ไหม พี่น้องเบิ่งติล่ะ แซ่บบักคัก บักม่วงตามฤดูกาลยามกินก็แซ่บแบบนี้เลยพี่น้อง ตอนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ มันแช่ไปกว่าสิเฮาสิไปกินกว่าสิไปนี่ มันก็บ่สดแนวนี้ มันก็สิบ่แซ่บส่ำนี้ อีกอย่างหนึ่งราคามันก็แพงมากทุกคน อยากกินแนวแซ่บๆ ก็ต้องกินต้นกำเนิด มันอยู่เมืองไทยก็กลับมากินอยู่เมืองไทยนี่แหละพี่น้อง แซ่บคัก มากินนำกันเด้อ